บ้านนี้สินสมรส สาวใต้โวยโดนสามีครอบครัวฮุบไล่ออกจากบ้าน สะเทือนใจ สาวใต้แฉครอบครัวสามีรุมด่าตบตีแถมเหยียด บ้านนอก ไล่ออกจากบ้านตัวเอง ใจสลายและสะเทือนใจ คือความรู้สึกเมื่อได้ฟังเรื่องราวนี้ค่ะ หญิงสาวท่านหนึ่งได้บอกเล่าความแสนสาหัส ที่ต้องประสบพบเจอจากการถูกทำร้าย ทั้งจากคำพูดและการกระทำโดยครอบครัวของสามี ไม่ว่าจะเป็นการถูกด่าว่า การโดนทำร้าย และการถูกขับไล่ ออกจากบ้านที่เธออาศัยอยู่กับสามีและลูก ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นสินสมรสที่สร้างร่วมกันมาค่ะ สิ่งที่ทำให้ผู้เสียหายรู้สึกบอบช้ำที่สุดไม่ใช่แค่การถูกทำร้ายร่างกาย และการไม่มีที่ซุกหัวนอน แต่คือการถูกเหยียดหยาม ดูถูก ถึงภูมิภาคที่เธอเกิด ครอบครัวสามีใช้คำดูถูก ว่าภาคใต้เป็น บ้านนอก โอยยอย ผู้เสียหายกล่าวว่า โดนและยังไม่เสียความรู้สึกเท่าการโดนเหยียดหยามชาติกำเนิด หรือเหยียดภูมิลำเนาของคนอื่นเหยียดภาคใต้ว่าบ้านนอก ซึ่งคำพูดนี้แหละที่บาดลึกถึงหัวใจที่สุดค่ะ ผู้เสียหายตั้งข้อสงสัยถึงความถูกต้องตามกฎหมาย โดยเฉพาะเรื่องบ้านที่เธออยู่กับสามีและลูกซึ่งเป็นสินสมรส แต่กลับถูกกระทำและให้ออกไป แบบนี้ทำได้ด้วยหรือ และคำพูดที่เธอโดนอย่าง ไอ้พวกภาคใต้ เธอถามว่าคำพูดพวกนี้มันควรออกมาจากปากของคนด้วยกันหรอคะคนใต้ หรือคนภาคไหนๆก็มีเกียรติและมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันกับทุกคนค่ะขึ้นชื่อว่าเกิดเป็นคนควรให้เกียรติผู้อื่นไม่งั้นอยากเรียกตัวเองว่าคนอีกเลยค่ะคำพูดที่สะท้อนการถูกได้ค่าในฐานะเพื่อนมนุษย์ ขณะนี้เธอกำลังติดต่อขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานรัฐ เพื่อขอความเป็นธรรมและรักษาสิทธิ์ของตัวเองค่ะ เรื่องราวนี้ได้สร้างความสะเทือนใจและได้รับความเห็นใจจากสังคมเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะประเด็นความรุนแรงในบ้าน และการเหยียดหยาม เพียงเพราะมาจากต่างถิ่น มาฟังความคิดเห็นจากทุกคนในคอมเมนต์กันเถอะ อาจมีอะไรที่เราคิดไม่ถึงก็ได้นะ คอมเมนต์แรกกล่าวว่า ภาคใต้แล้วมันพันพรือภาคอีสานแล้วมันเป็นหยัง คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า กลับบ้านเราก่อนค่อยตกลงกันกับสามีว่าเอาไงถ้าสามีไม่มีอำนาจตัดสินใจก็ต้องใช้กฎหมายแล้วล่ะ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า อย่าอยู่ด้วยเลยน้องกับคนแบบนี้กลับไปอยู่กับพ่อแม่เราดีกว่าไปตั้งหลักก่อน คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า สงสารน้องไม่นึกถึงความรู้สึกเด็กเลยหรอจะดีจะเลวยังไงอย่าให้เด็กเห็นพฤติกรรมแบบนี้ เลยเป็นเราไม่เสียเวลาด่าไปด่ามาแบบนี้หรอกกลับไปอยู่บ้านเราดีกว่าสงสารลูกๆนะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าผัวไม่ได้รับการอบรมจากปู่ย่าและปู่ย่าก็ไร้การศึกษาสมบัติความเป็นคน น้องผู้หญิงฟ้องวินัยผู้ชายมีชู้เลยโดนครอบครัวสามีไล่ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า คนที่มันทำไม่เห็นเหรอเด็กร้องขนาดนั้นไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอจิตใจทำด้วยอะไร คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ต้องมีสาเหตุตั้งแต่ต้นคืออะไรคนใต้แล้วยังไง อ้าวทำไมเหยียดกันแบบนั้นคนภาคไหนเราก็ควรให้เกียรติกันไม่มีคำว่าย้านนอกค่ะคนในเมืองถ้าจิตใจต่ำก็ไม่ได้น่าเคารพนะคะคนในเมืองเท้าไม่ติดดินไม่ได้กินข้าวที่มาจากดินเหรอคะ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเพราะอะไรเขาถึงเกลียดขนาดนี้คะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าสามียังไม่หย่านมแม่อีกครอบครัวใช่ไหมครับ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่ารถทัวร์ฟังความทั้งสองข้างก่อน คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าแย่จังค่ะซอประเทศไทย มีแต่เรื่องไร้ก็คุณธรรมความเมตตาขาดจิตสำนึกบางครั้งยายอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยในยุคนี้จึงขาดความรักความเมตตากันแม้แต่ในครอบครัวสายเลือดก็ค้ากันได้ คอมเมนต์นี้กล่าวว่าจำตอนที่รักกันวันแรกไม่ได้เลยหรือ นายทำทุกอย่างเพื่อได้เธอมาแต่พอเวลาผ่านไปนายลืมแล้วหรือว่าวันแรกนายรักเธอเพียงใด คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าโหนกระแส คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าอะไรให้คิดถึงเด็กนะเขาจะฝังใจไปตลอดชีวิตแก่แล้วควรคิดสักนิดจะผิดจะถูกค่อยๆคุยกันมันจะดีกว่าค่ะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าไม่ใช่คนนะแบบนี้ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าเหยียดจังคนใต้คนอีสานบางทีพวกกูมีความเป็นคนมากกว่าพวกคุณอีกทุกภาคมีทั้งคนดีและคนไม่ดี ควรแยกเป็นรายบุคคลไปไม่ควรเหมารวมอยากบอกไอ้พวกที่ชอบเหยียดเหยียดคนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะเป็นได้แต่ดูสิ่งที่พวกคุณเลือกที่จะเป็นดียิ่งกว่า อะไรอีก ผมไม่รู้หรอกว่ามีปัญหาอะไรกันแต่อย่างน้อยก็นึกถึงหลานหน่อยก็ได้ครับขึ้นตรงที่เหยียดนี่แหละ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่ายี่แก่ไม่คิดถึงเด็กเลยมารยาทน่าเกลียดมากๆผู้ช่วย แก่ชูนิ้วกลางผู้ดีเขาทำแบบนี้กันเหรอแย่มากนี่คือสะใภ้กับหลานตัวเองนะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าถึงขั้นลงไม้ลงมือเป็นเรามีสวนแน่ค่ะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าแม่ควรพาเด็กกลับก่อนค่อยมาไฟต์ต่อค่ะดูจากคำพูดฝ่ายเมียก็ไม่ธรรมดาฟังความสองด้านก่อนค่อยเลือกข้าง คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าภาคไหนก็คนเราคนพังงาค่ะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าสงสารน้องและลูกจังอยากเห็นหน้าผัวน้องจังลูกกับเมียปกป้องไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเพราะอะไรเขาถึงไล่ขนาดนี้ต้องบอกด้วย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าคนใต้แล้วถึงใส่อคนใต้ไปแดกโครดมึงหรอถึงได้เหยียดกันขนาดนี้เอาจริงๆคนที่ไหนๆก็ไม่ควรเต้าชดนเหยียดไหมอะ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าทำไมครอบครัวฝ่ายชายถึงพร้อมใจขับไล่ขนาดนี้น่าคิดนะคะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าถ้าฝ่ายไหนถูกต้องเชิญโหนกระแสค่ะแต่ถ้าผิดอย่าไปนะสงสารเด็กต้องเห็นพฤติกรรมผู้ใหญ่ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าสามีไปไหนลูกตัวเองร้องขนาดนี้ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเลวร้ายมากแก่ๆทั้งนั้นยังกับตัวเองสูงส่งมาจากไหน คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเอาลูกกลับไปบ้านก่อนค่ะสงสารน้องแล้วค่อยเดินหน้าลุยไปโหนกระเลยค่ะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าออกมาตั้งหลักที่บ้านก่อนลูกเอาลูกเอามาด้วยสงสารเด็กไปหาพ่อแม่เราก่อน คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าข่อยคนอีสานแต่อยู่ใต้คนใต้แล้วมันเป็นจั่งใด คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าหรือว่าเขาเป็นคนจีนแต่ไม่น่าจะทำกันถึงขนาดนี้นะเขาน่าจะคิดถึงถ้าเขามีลูกสาวถ้าเกิดว่าลูกสาวมีครอบครัวไปครอบครัวสามีลูกสาวเขาทำแบบนั้นเขาจะมีความรู้สึกเป็นแบบไหนบ้างคะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านั้น คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าสงสารเด็กร้องอยู่นั้นอะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าโหนกระแสกันจอมพลังมาแน่งานนี้ คอมเมนต์นี้กล่าวว่าพาลูกกลับไปบ้านพ่อแม่เราก่อนสงสารเด็ก คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าผมไม่ใช่คนใต้นะครับแต่ผมก็ไม่สนับสนุนให้คนภาคไหนไปเหยียบซึ่งกันและกัน ทุกคนมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันถูกใจไม่ถูกใจเรื่องอะไรก็ว่ากันด้วยเหตุและผล อย่ามาเหยียบซึ่งกันและกันเราเป็นคนไทยเหมือนกันสู้เต็มที่เลยครับน้องพี่เป็นกำลังใจให้พี่คนภาคกลางอยู่สุพรรณบุรีแต่ก็ไม่ชอบเห็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง โดยเฉพาะมาเหยียดกันว่าคนยากคนจนคนร่ำคนรวยแบ่งชนชั้นวรรณะสุดท้ายทุกคนก็ตายหมดอยู่ที่ปลายป่องเนนเหมือนกันหมดครับน้องสู้ๆพี่เป็นกำลังใจให้ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าคนที่น่าสงสารคือเด็ก ผลมาจากพฤติกรรมของผู้ใหญ่ไม่รู้ข้างไหนผิดถูกเจรจาตกลงกันดีๆจะดีกว่าไว้แค่ไหนได้แค่ไหนผู้ใหญ่ควร วางตัวให้เหมาะสม มันจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ถ้าไม่มีฝ่ายไหนไปจี้จุดหรือไปกระทำใครก่อนนอกจากสันดานล้วนๆคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าขายบ้านและแบ่งเงินกันเลยแค่สินสมรส คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่ากันจอมพลัง คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าสงสารเด็ก คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าสามได้ใจเลยคะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าคนเป็นแม่ควรหยุดนะต่อให้เขารังแกแต่ทำอะไรก็คิดถึงลูกนะเห็นเขาจะมีภาพจำคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเราก็โดนเหมือนกันแม่ผัวด่าเราว่าโคตรพ่อโคตรแม่มึงไม่มีแบบนี้เอาผิดยังไงได้บ้างคะพ่อแม่เสียทั้งสองคนค่ะ